สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาทานอาหารเช้าที่ร้านโกอั๋นค่ะ อยู่ที่จังหวัดชลบุรี เป็นร้านติ่มซำแล้วก็อาหารเช้านะคะ มาถึงเราก็รอคิวกันหน่อยนะคะ เพราะคนเยอะมากๆเลย เราได้คิวที่ 177 ถึงคิวแล้วค่ะ เข้าไปดูข้างในกันเลย ข้างในค่อนข้างที่จะกว้างนะคะ แล้วก็คนเยอะมากๆเลยค่ะ เราได้โต๊ะเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องพนักงานก็มาชี้แจงรายละเอียดนะคะ วิธีการหยิบติ่มซำแล้วก็วิธีการออเดอร์ต่างๆ ให้เราได้ทราบกันนะคะ เดี๋ยวเราไปลุยหยิบติ่มซำกันก่อนเลย ติ่มซำนะคะเขาก็จะทำมาใหม่ๆ แล้วก็แช่ไว้ในตู้แบบนี้ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยค่ะ นี่นะคะเขาจะติดป้ายไว้ว่าเป็นติ่มซำอะไรบ้างนะคะ นี่ป้ายแดงๆนี่ก็จะเป็นชื่อติ่มซำนะคะ มีปลากระพงนึ่งซีอิ๊วนะคะ ตัวนี้เลยฮะเก๋าทรัฟเฟิลนะคะ เป็นตัวดังของเขานะคะ เราต้องลองนะคะ
ฮะเก๋าทรัฟเฟิล น้องนี้น่ารัก น้องคนนี้คืออะไรไม่รู้สีน่ารักมากเลย
เราเลือกติ่มซำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปออเดอร์พวกของทอดแล้วก็เครื่องดื่มที่เคาน์เตอร์กันค่ะ
บากุเต๋ เอาโกบิฉ่ำ
ออเดอร์เสร็จแล้วเราก็จะมานั่งรอที่โต๊ะนะคะ เดี๋ยวเขาจะนึ่งติ่มซำร้อนๆมาให้เราค่ะ
ดื่มมาเสิร์ฟแล้วนะคะ เราสั่งเป็นอันนี้นะคะโกปีฉ่ำ อร่อยอยู่นะ ตอนแรกคิดว่ามันจะต้องหวานแน่ๆเลย มันเป็นกาแฟผสมชาค่ะ อร่อยนัวๆ ไม่หวานมาก เมื่อกี้แอบเห็นที่ป้ายเขานะคะ เขาบอกว่าน้ำจิ้มเขา มันจะให้ผสมนะคะ มีตัวนี้ น่าจะเป็นเหมือนเปรี้ยวๆพริกน้ำส้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นจิ๊กโฉ่ว แล้วก็ ตัวนี้ของเขานะคะ พอผสมไป สามอย่าง
ติ่มซำร้อนๆมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราสั่งอะไรกันมาบ้าง
ครับ ตอนนี้ก็มาครบแล้วนะคะ ตอนนี้บากุเตะเย้ายวนใจมากหอมมาก ขอลองบากุเตะก่อนเลย ครับ ร้อนไหม อร่อยจริง บากุเตะหวาน นุ่มมาก คือเครื่องยาจีนไม่ได้โดดมากค่ะเนี่ยดูหมูก้อนดูหมู หมูนุ่มมาก เปื่อยเลยอ่ะ อร่อยด้วย แบบพอโต๊ะ ไม่หวานด้วยคือมันไม่ได้หวานแบบอันนี้คือหวานแบบลึกอะ อร่อยมาก บากุเตะเขาก็เครื่องแน่นอยู่นะคะนี่ กระดูกหมู แบบเปื่อยเวอร์เห็ดหอมนะคะอันนี้ดี ต่อไปนะคะเป็นฟองเต้าหู้ ก็จะบอกว่าฟองเต้าหู้แบบมองอย่างนี้คือมันบางมากเลยอะแล้วข้างในคือเนื้อกุ้งเน้นๆ ลอง อันนี้ตักที่เคาน์เตอร์นะ อร่อยมาก รอฟรีก็รอเหอะทุกคนอร่อยจริงเนื้อกุ้งเด้งมาก ฟองเต้าหู้ก็กรอบบางมากอร่อยมาก อันนี้ซาลาเปาลาวานี่ทุกคนดูไส้ เขาบอกว่าซาลาเปาเขาแป้งดีกว่าที่อื่นอ่ะมาดูว่าดีกว่ายังไง สั่งมาเลย100 ถาด ก็ดีแป้งดี คนคนนี้ ฮักเก่าทัฟเฟิล นี่เพิ่มมาแบบนี้นะจะ ของซองเปื่อย นี่นะ หอมทัฟเฟิลมากทุกคน มีความหอมทัฟเฟิลเนื้อกุ้งความเด้งจริงที่นี่คือแบบกุ้งเด้งแป้งบางเด็ดมาก อร่อย น้องคนนี้ชื่ออะไรไม่รู้อ่ะสีชมพู ไม่รู้เหมือนกัน เขาเขียนเป็นดวง อันนี้นะคะน้องฮักเก่า in love แปะซองมาด้วยสีสวยมากเดี๋ยวลองดูรสชาติค่ะ แป้งจะหนากว่าตัวทัฟเฟิลนิดนึงทัฟเฟิลอร่อยกว่า มันก็เป็นแบบมีหมูมีกุ้งอย่างเงี้ยค่ะข้างในเด้งๆ ค่ะ นี่ กุ้งอบวุ้นเส้นน่ารักเนาะตะมุตะมิ เอามาทำเป็นติ่มซำ ได้อยู่นะ ได้รสชาติแบบชามเล็กๆนี่คือวุ้นเส้นแบบทั้งอันเลยมีขิงด้วย
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปลุยไล่ทานจานอื่นๆต่อกันก่อนนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้าง มีจานไหนเด็ดจานไหนดีอีกบ้างค่ะ หมดเกลี้ยงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ถ้าจะบอกว่าอันไหนอร่อยสุดนะคะ ยกให้อันดับหนึ่งเลยเป็นบากุเตนะคะ ถ้าติ่มซำก็จะเป็น ตัว ฮะเก๋าทรัฟเฟิลกับ ซาลาเปาไส้ลาวานะคะ ส่วนซาลาเปาขออร่อยส่วน
ค่าเสียหายวันนี้นะคะ 500บาทค่ะ
ค่ะทุกคนไปก่อนค่ะ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ